อมแต่ในมักว่า
โอ้ย
ข้าคอแขนจะลอ ตายละนอนอกู อยู่ใต้โพนโกโก อมเล่นซื่อๆหลุดคาอีหลี
โอ้ยเศร้าเลย จะมาหักแตกตายอยู่นี่เจ้านั่นน่ะ ประเทศญี่ปุ่นใสสีมีในบอกว่าไปอมมันฆ่าข้อตายอยู่หันอีพอมีหดพ่นกู
เอาเขาจะว่าอัดกระป๋องไปให้ดิ
อัดกระป๋องอัดหมักเงาะหมักลำไยหมักมี่หมักนัดสันตัวพี่
น่าเสียดไปเนาะเป็นสินค้าขาออกไล่ได้ของประเทศบ่หน่อยเด้นั่น
เฮ้อนั่นนาหมักว่าที่ซื้อเขาจะอัดไปเห็นยังไงเลย
เอากินกระลิ้นแลย้อนอยู่ไหม
ไว้ ชอบบอกแน่ ขันอยากรีดแหล่บ่หากินได้บอกว่าดอก
โคตรว่า
กินยังสัน
ไปซื้อปากกาเมจิกมาเรียจักบาทจะเสียวแหล่ซ้ำได้
เออจังพาครอบครัวเกี่ยวไปเรื่อยเลย มาแลเมื่อทุกคนนั่นแต่ถือมือกระล่างออกยากขึ้นจีตายเลย
มันคนละกินคนละผิดหวังเจ้าพี่
เออคนละกิน
ฮะ
เพ่งเนี่ยมักสาวบ่สมหวังผิดหวังเลยมาดื่มเหล้า
อ๋อดื่มเหล้า
ครับ
บอนไหนบอนว่าดื่มเหล้า
ดื่มโนมุ
ห่อหมก
บ่แม่นห่อหมกโนมุดื่ม
โนโมดื่ม
เหล้าได้ล่ะ
ซาเกโย
ซาเกโย
เขาจะดื่มเหล้านี่ก็โนโมสกิโย
โซดิส
กุจิกุจิ
คู่จี้มองนี่ตัว
ฮะ
มองนี่
เอ้าเขาบอกภาษาญี่ปุ่นซะบ่ฮะนี่
เอาเขาว่ามันเจ้าหูบ่แม่นติเลย
บ่แล้วเขาก็บอกเศร้าไปซื่อๆทีเดียวไม่ถึงภาษาญี่ปุ่นเลยบ่
คือตัวแล้วพอ
ที่จริงมันสิถือหลายเทื่อหลายคำเลยแต่ว่าเฮาบ่เข้าใจความหมายคำที่เฮาไปบ่แม่นภาษาเฮาเด้
แม่น
คำว่าคู่จี้คือมองนี่
มองนี่
คือจังเอิ้นน่ะท้องใสมองนี่สิ
เอิ้นจังได๋
ท้องใสสั่ง
ท้องใสสั่งเอ้าคือสั่ง
สั่งภาษาญี่ปุ่นว่าเอิ้นคุณเอิ้นซื่อก่อนเอิ้นคุณน้ำกลนญี่ปุ่นนั่น
อ๋อภาษาท้องใสสั่งนี่ก็คุณท้องใส
คุณท้องใส
มาสั่งเด้
คุณแม่คุณพ่อกับโอโตสั่ง
โอโตสั่ง
ลุงกับโอจิสั่ง
โอจิสั่ง
น้าบ่าวล่ะ
น้าบ่าวก็ น้าบ่าวสั่ง
จุไอ้ไปสั่งน้าบ่าวเฮ็ดหยังฮะนี่
สีซอไปตายยังก็ดอกกระเดือกเว้ย
เออ
มันก็ให้แต่บ่ล่ะจะฮู้ตัวจังถามก็บอกว่าเรื่อง
มันบ่แม่นภาษาพ่อของพ่อเสด็จบ่สุขูสุขวมบ่นั่นเด้ได้แม่
เฮ้ยได้บ่ได้ว่าจะได้ไปเขาก็เสียหมดแล้วเขาบ่ได้ไปนำนะ
แม่นแล้วเจ้าหามีคนหูให้จังได๋ล่ะ
เขาก็สร้างเพิ่นแล้วเขาบ่ได้ถามเพิ่นเว้ย
ว่ามันจะอายเพิ่นนี่แล้วล่ะ
ไอ้ยังเฮาคุยกันตั้งหาก
บ่อายจังได๋ซุ่มข่อยว่ามานี่มันถือบ่ได้ใครตัวนั่น
ไว้
เอา
ห่วย
เฮ้ยเว้าอยู่เดี๋ยวนี้มันตัวกันดอกกันโอ้ยญี่ปุ่นบ้านดอนหัน
เออ
กูมันสั่งจะละเหือ
ทองใสสั่ง
ท้องใสสั่ง
คูจิ
กูจิ
ฮายากะ
ฮายากะเอ้าแม่นหยังฮายากะ
เร็วๆ
เร็วๆ
คุณทองใสมานี่เร็วๆละกูจี้ก็เรียกโคโก้ก็ได้
เฮ้ย
นั่นเสียครับว่าล่ะ
เสียหยัง
ฟังไปฟังมามันคือภาษาบ้านเฮากันยัง
คือจังได
กุดจี้เขียนโม่ กุดจี้เขียนโม่ยางจึงจึกจึงจึก
เฮ้ย
โอ้ยเท่าตาตีบเท่าหูหาซะแตก
เออหากิน
สิกินท่าเดียวเจ้าเท่านั้น
เออ
ว่ามันกุจีเขียดโม่
อืม
คู่จี้มองนี่โคโก้ที่นี่
อืม
อันนั้นว่ามันยางจึงจือหายากึเร็ว
อืม อ๋อกูจิ
ๆมองนี้
ฮายากะ
เร็วๆดื่ม
โนโม ซากิโย
เรา
อาริกาโต
ขอบคุณครับ
อายิโนโมโตะ
ผงชูรส
อะ
มันได้ภาษาญี่ปุ่นนี่เหลียหมอนี่
จะมันมักแห้งกินแห้งหัวลกหัวร้อนเบิดเฮ้ย
โอ้ย
บ่ฮู้จะไปว่านะ
ฮะ
ผมเราลนบ่มันย้อนกินผงชูรสได้ล่ะ
แม่นความนิ่งหนอง
ย้อนยังพี่
คิดเบิ่งเตี้ยเรียนดนตรีมาตั้งแต่อายุ16ปี
พูดแล้ว
จน50กว่าปีแล้วไฟลวกทุกคืนทุกคืนมันสิทนได้บ่ล่ะ
ว่าแม่นย้อนไฟผมว่า
เพียงแต่บ่แม่นเลย
ย้อนผงชูรส
เฮากินอยู่ได้ผงชูรสผมเฮาก็บ่ลนให้มัน
เล่ากินบ่คือเฮากินเนาะ
แล้วกำกินคือกินข้าวเมานี่บ่
กับบ่กำกินละอายเห็นบ่ละเฮ็ดลาบหมูแต่ละเทื่อน่ะใส่หลาย
มันแสบเว้ย
พวด
แซ่บเว้ยกินมั่มๆบ่ค้ำมึงหน้าผากเจ้าของนั่น
อ๋อกินผงชูรสนี่ผมโลนสมอง
โอ้ยบ่ว่าล่ะอีพอ
ห่วยเฮาก็หูสิได้เศร้ากินแต่มื้ออื่นเป็นต้นไป
โอ้ยมันเต้ามันก็บ่ขึ้นมาอีกหรอก
บ่เกิดบ่
บ่เกิดเลย
เกิดพี่เกิด
ผมนี่บ่เกิด
บ่เป็นผม
ยัง
ไม่หยัง
เฮ็ดขอนขาว
ไว้
อีบ้าหัวโขบนขอนใหม่
มีแต่เชื้อราหัวเพิ่น
ไม่
เว้ยมันคือสิดีแต่ว่านี่แม่
ดีจังได
เว้ยขนมจักจังซี่นี่สิขาเป็ดกาไก่เที่ยวหน้าต่อหลังบ่ต้องเสียเวลาไปข้างน้ำร้อนยากเด้อบัด
เฮ็ดได้สั่น
ซื้อผงชูรสผสมน้ำให้มันกินโลด
เออ
สั่นขนขู
โอ้ย
เออ
กลายเป็นไก่แก่นหลอนหมด
คนหล่น
ดีบ่ดีไก่แม่ลูกอ่อนหาปีกสิตุ่มลูกก็บ่มีเพราะว่าขนมันหล่นหมดเด้ลูกง่อยหลังจังลูกไม่งอดดิ
เออ เออ เออ
เป็ดไปกินน้ำกันก็กลายเป็นเป็ดแก่นหลอน
เฮ้ยมันมีขนจังเม็ด
หมาไปเลี้ยห้างไก่ก็กลายเป็นหมาแก่นหลอนแก่นหลอนฮอดแมวพุ่นเลยบู
โอ้ยหนังกลับ พูดได้
หมดเฮือนหมดครอบครัวแก่นหลอนฮอดคน โอ้ยไล่หยอกกันแต้ว
คอยสิซื้อไก่เจ้านิ่งหนองจะบ่ได้ดกขนเนี่ย
โอ
ครอบครั้วแก่นหลอน
ยอย่าบ้าน้ำเหล้าแล้วเถ่าอันนี้ก็ได้
เอาสนับสนุนโครงการกูอะ
อย่าไปโทษนั่นโทษนี่ไรพี่ผมว่า
เอ๊ะ
ว่ามันแล้วซะไป
เอียง
ย้อนกามาพัน
พันจังได
กามาพันอย่างไรอีกเนาะมัน
อันปูผ้าหัวล้านนะ
ว้าย เศร้าเบาเศร้าเบา
สร้างเว้ย
สิตีกันย้อนสนุกกันเว้าเรื่องนี้อันข่อยว่าสิย่องเจ้าว่าเสียงดีสะดอกนึงหันนั่น
น้องสาวก็แห้งเสียงดีกว่านี้ตัวพอ
โอ้ยซุ่มขี้คุย
มันมาเป็นคุยได้ล่ะซาข่อยสิคุยเสียงดีฮอดไม่เสียบักพริกพุ่น
น่ะเห็นบ่ ไม่ไปก็เสือดอกไม่เสียงพิษมีเสียงนอก
เอาอยากฟังเสียงก็ไปเคาะก้นคันก้นคูฟังเอาที
แม่น มักหอยมักแห้งกระทืนเอาดิ
อ๋อไม่เสียงพิษก็เสียงดี
มัดตะนั่น
อ๋อน้องสาวก็เสียงดีเอ๊ะน้องสาวนี่ไม่ยิ่งหรือผู้ชายเหรอ
ครับ ผู้ชายไว้ไม่ยิ่ง ถามมาโทษทีมันก็ลวงตัวคนน่ะนะ
อย่าหูเว้ย
น้องสาวพี่บ้าบอกผู้ชายนี่อ่ะ
หามีเว้ย
แม่ยิ่งส่วนตัว
มันไม่ยิ่งบ่
เสียงดีได้พอเด้
ของพ่อก็เสียงดีเอาอีพ่อมาโซ่กันสัน
เบิดเท่านั้น
ไปเบิ่งพี่ไปหลอกกันไป
เฮ้ยตายและบ่
ไต่แล้วยังเสียวเรามาอยู่บ่นี่แม่
บ่จักนี่ล่ะ
สอหาสุกีสุกีพะโล
โอ้ยเว้ย
ฟังอีหลาลูกกกับพ่อแห้งนะครับ
เอาคือไปล่ะลูกก
มันมีผู้เดียว
อ๋อ
ลากันอยู่นี่กกกันอยู่นี่เอิ้นโฮมกันไปเลย
สบอ
อีโมโตะ
อีโมโตะเอาคือว่าอีโมโตะ
อีน้ำตกนั่นละ
เอาอีมันตกยังไง
ห้วยห้วย ข่อยเอิ้นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้
นี่เขาเอิ้นภาษาบ้านเฮา
เฮาจังได๋
มันมักเป็นเล่นน้ำตกแต่เขาเป็นเด็กน้อยพุ่น
บ่
เออ
ฝนตกลิ้นมันสิหนีจากหังลิ้นสิตรงเล่นอยู่หั่นแล้ว
อืม เออ
เลยเอิ้นอีน้ำตกแต่ไหนเนี่ย
เออเออ
เฮ้ยมันเถ่าคุณดัน
เออ
อีน้ำตก
บ้าที่อีโมโตะ
อาอีโมโตะ
อีโมโตะ
กูจิ
ฟูจิ
ฮายากะ
ฮายากุ
สวดสวดให้น้องสาวลาแน
ฟูจิฮายากุ
่
เร็วเร็ว
หุ่นนางแบบน้องข่อยงามบ่
เออผู้นี้ก็บอกไทยบ่เป็นบ่เป็นแต่ภาษาญี่ปุ่นบ่
บ่ได้ไปญี่ปุ่นให้อยู่บ้านน้ำพ่อน้ำแม่เป็นแม่บ้านการเฮือนซะเนาะ
อ๋อผู้นี้อยู่บ้าน
เออ
ครับ
บ้านอยู่ไสเหรอ
อยู่สามเหลี่ยมขอนแก่นพุ่น
ขอนแก่น
อ๋ออยู่ขอนแก่น
แต่อยู่เมืองขอนแก่น
โอ้ขอนแก่นนี่เมืองหลวงของภาคอีสานเด้
โอ้ยประกาศเป็นทางการแล้วครับ
แม่น
เออ
นครขอนแก่น
เออ
ปาดมันไปอยู่ไกลแต่ฮะนี่
เอาไก่ไสหากินได้มากกรุงเทพไปตัวไก่
แมน
ไว้ไปขอนแก่นตัวไกล
โอ้ยจะหาเว้าเลยเจ้านั่น
เอาถามพี่น้องบ่ผู้เสือเอา
แม่นแล้วพี่น้องซุมมาอยู่กรุงเทพว่ากรุงเทพไก่บ่ข่อยอยู่ขอนแก่นว่าขอนแก่นไก่พี่บ้าตัวละว่าบ้านเจ้าของไก่เนาะ
บ้านไผบ้านมันเนาะ
มันบ่แม่นจังซั่นคือหมายความว่าอันข่อยว่าคือไปอยู่บนกระดานแท้
โอ้
ปาดการดันจะได้เมืองขอนแก่นเมืองพัฒนาไปเบิ่งที่โรงงานเกิดขึ้นจังดอกเห็ดนี่
โอ้ยจะสิคุยหลาย
มันบ่แม่นคุยเดิเดี๋ยวนี้
ว่าแต่ว่าบ้านเจ้าของเจริญเว้าปานข่อยบ่เคยไปเห็นหลายข่อยไปย่ำไหนถนนมีแต่ขี้ฝุ่นนะ
ไป คอนกรีตซีเลนพูน
โอ้ยสีเลนใส่นอสีเลนอยู่รัฐบาลชุดบรรหารเพิ่นมีนโยบายสิขยายถนนเป็นถนนเศรษฐกิจจาก2ขยายออกเป็น4จาก4ออกเป็น6นี่
รัฐบาลศูนย์บริหารเพิ่นเขามาทำงานจากเดือนแล้ว
มึงให้ไล่มึงก็เด้อ
เอาไปเบิ่ง
เอาบ่แม่นสิ9 เดือนแล้วบ่
ว้ายเขาก็สิเริ่มวางแผนข่อยใส่มาจะว่าจากปีดอกยางรถข่อยเปลี่ยน10เส้นแม่งแล้ว
แม่น มีแต่เขาสิเฮ็ด8เลนอีพอถนนขอนแก่นบ่เห็นจักเทื่อมีแต่เว้าหลายเอ้ย
โอ้ยบ่เห็นจังไหนเนาะเขาไปย่ำไหนไงง่องถนนบ้านเจ้านั่น
ไปย่ำแรงกันไงตัว
กดว่านี่ล่ะ
ไปย่ำฝนก็น้ำท่วม
น้ำไหลไฟสว่าง
สิมันไหลมาท่วมอยู่หยังถนนหัน
เอาฝนจากวัดอุบลบ้านเจ้าเนี่ยตกใส่แต่องค์น้ำบ่พอ ว้าย
ฝนเมื่อบนคือติดต้อมเนาะ
เพิ่นแต่งได้ตัว
ทงหน้าทงใดแรงได้แห่งเอาเสียกลามไปคืองัวคือข้วย
ฝนตกก็ทั่วถนนทั่วให้หน้า
โอ้ ยท่วมก็ท่วมโพดอันตกก็ตกโพดไหลก็ไหลโพดถนนบ้านเพิ่นบนสามเหลี่ยมข่อยขี่รถไป
ฝนดี
อันลุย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 ไปข้าวเดียวเครื่องดับตายจ่อยรถข่อย
รถห่าง
แม่น
อย่ามาเว้าเด้อ ห่างจะได้รถข่อยจากอูใหม่ๆ
โอ้ยอูก็อูซ้อมมันละ เขาซ้อมแล้วไปได้ก็บ่จ่ายเงินเขาคันน็อตในน็อตเดียวนั่นตัว เล่นมาพอท่านพ่อข้าวล้อรถหลุดยังเข้าใจว่าล้อรถผู้อื่นเฮียอยู่เขาทำเอาแต่แม่รถผู้ใดเฮียนมันยังว่าอยู่
ขี้ตักมักได้
แล้วมันรถเจ้าของมืดล้อแล้วก็โจมลงในน้ำที่บ้านนี่โจมลงโจมลงแซ่ลงไปเลิกๆปุ่น เลี้ยวเข้าไปในรถตู้หัวเหลี่ยมแมบแมบอยู่ในรถตู้ มักแซ่น้ำในเสียงเกินว่ารถตู้เพียงบ่เอิ้นว่ากระปิบสันสบู
สม
ถ้าพี่บ้า บ้านเจ้าที่ปีบมีกระจก
กระปิบขนมปังอันนี้
เนอะ หมู่บ้านคือปัญญาที่น้อยกินอยู่บ่สังเกตเบิ่งซะบ่
บ่ต้องมาเว้า
โพดแต่สิบอก
บ้านนอกเขาก็ว่าบ้านนอก
โอ้ยเมืองพัฒนา
เมืองพัฒนา
เฮือนก็เฮือนมุ่งหญ้าเด้อพี่น้อง
กระเบื้องไปเบิ่งที่
บ่เห็นจักเถื่อ
โอ้ยอย่ามาเถียงตาสีตาสั้นหลายเท่านี้น้อง กระเบื้องกระเบื้องหูจักน้ำเขาบอกกระเบื้องน่ะไม่หยัง
ของเขาโฆษณาในโทรทัศน์บ่เคยเบิ่งติมีโทรทัศน์เบิ่งบ่เฮียนเจ้า
บ่ต้องมีก็ได้
คือไปปีนหัวซองเบิ่งแต่น้ำพาน้ำเนียนนั่น
เออสบายกว่าง่วย
เบิ่งได้อยู่วัด
เขาเสียผูกแขนไว้แผ่นบักไงหนึ่งต้น พุทธาสิ่งท่าพิสูจน์พูดมาจากแอฟริกาพุ่นต้น
บาดมาแต่ไกลแท้
ก้นแก้มก้นเพิ่นสิย้อนๆดอก นุ่งผางยัดของงามนี่ดีๆซะเลย
อย่าไปจำได้คักเนาะ
หลังเหลี่ยมมั่งมั่งว่ามันหลังงูสิงกับว่าปาน ต่อยแบบมวยไทยสำเร็จเลยเนี่ยใส่ตับตับตับตีเข้าปั๊บถอยปั๊บเพิ่นที่เข้าปีที่ละถอยจากเลย
ไปยัง
โอ้โหสันบ้ากรรมการเขาจะว่าอ้าวนี่เช้า ไปเมลามาไม่ไหวใช่แล้วโอ้ แม่นความเขาเรียข้าวังตัวนายวังข้า
โอ้แล้วนะ ตกลงไหมเราตาหวาน
ตกลงไหมเล่าตาหวานตาตก
นี่บ่ได้ค่อยมากันตาเสียงดีขนาดเลย
โอ้ยน้องข่อยยังคักกว่านี้บุญ
โอ้แห่งคุยล่วงหน้าไปซะดิ
แม่นี่เรียนแล้วห้องจบ10เที่ยวยังมาทอน้องข่อยไอเทื่อเดียวเด้
มันสิบ่เสือกันบนคุยหลายๆนี่นะ
คือเบิ่งที่ละมือเศร้านี่ย่างพาบ้านที่สิกลับขึ้นมาหอนเฮือนเจ้าของพวงมาลัยเต็มข้อว่ามันนักมวยแซมสันเขาบ่ปาน
ปาดเขาเจ้ามาเขาเจ้าให้
แต่เป็นอาเสียดายครับพี่น้อง
โอ้เราตายก่อน
โอ้ยว่าจะมันลวงหนีไปอยู่ต่างประเทศพุ่น
แม่ เอาประเทศใด
ประเทศญี่ปุ่นพุ่น
นั่นตัวแหงรวยสิไปเสียดายเฮ็ดหยังสั่น
บ่เสียดายจังได้ไปอยู่พุ่นแทนที่สิไปอยู่น้ำคนไทยซุ่มไปทำงานนำกันหันบ่ไปอยู่ที่ล่ะ
เออ แน่
อยู่นำภาษาญี่ปุ่นตื่นขึ้นมามือใดก็ได้บอกจะภาษาญี่ปุ่นออกไปมาเรื่องภาษาไทยบ้านเจ้าของ
ปาด
นี่มองคอยเสียดายน้องคอย
ห่วยแม่งข่อยก็เสียดายคือสั่นแนวคนไทยบ่ไทยบ่เป็นแม่เนาะไผเล่า
<laughs> แท็กซี่ใช่ไหม
แท็กซี่เป็นแบบท่อหนึ่งสมัยโบราณหรือว่ามิเตอร์
โอ้ยที่คอยว่ามันบ่เป็นรถเลย
เป็นเอาเดี๋ยว
คนเลยเอา
มานี่มานี่นี่เหรอ นี่บ่นี่บ่นี่บ่
นี่ละนี่ละนี่ละ
บ่ไทยบ่ได้เลยบ่
บ่ได้จะคำเลย
มันเป็นสิจื้อซื้อเจ้าของได้อยู่บ่เพราะเขาว่าแท็กซี่มันย่างออกมาเลย
คือซื้อคนบ่มีการเปลี่ยนแปลง
บ่
มันตรงตัวเลย แม่นเลย
แม่นบ่บ่ไทยบ่ได้อีหลีว่าเจ้าจะมาตั๋วข่อยหลายเว้ย
โอ้ยเจ้าสังเกตจังเนาะเข้าหน้าบ่คือคนไทยจังเป็นคือพวกสมุไรพวกอ่อนต้น
อ๋อมันคือวางสัตว์
เจ้าสังเกตยังไงสังเกตคิ้วโปโปนั่นคือสิไม่แล่นต่ำต้นไม้วะ
เป็นหยัง ไปต่ำมันยังต้นใหม่
อ้าวก็แผ่นดินไหวอยู่เมืองโกเบได้อีพอ
เอาตอนนั้นได้อยู่หันบ่
หนีลมหนีตายตะเกียกตะกายข้างเกาะดินหนีค่อนข้างมาใหญ่แน่สมัตินีวิทย์
ห่วย ฮะ
ตักดินเจรบาดว่าบรุษเมโคกับบ่ปานตอนนั้น
บ่
สังเกตอีกที่ดังพื้ดังคนไทยจังเม็ด
คือหยัง
คือกบนอนเว้นนี่
เอา
เมเปียดเลียดอยู่ดังจะได้บ่กระดอกกระเดียนเนาะ
เออ
เผาไฟใส่ฝักออมมึงเด้อ
เออความกบระบาดนี่
โอ้ยหูดใบบักพริกอ่อนลงมาก็ลงน้ำที่เขาเอิ้นลูกโดดนะ
เออ ลูกโดด
ผักจะไปใส่ยางเดียวใส่หลายๆอย่างแน่ผักใส่แน่ผักกระเงี้ยงแน่
เออ คมมันลำแล้ว เอา
ซ่อมดอกบักอื้อแน่
เออ ดอกอีหุ่มก็ใส่เนาะ
มาแข้งเป็นใส่หูดลงไปพวกมาเขียฝานลงหน่อยนึง
เออเอา พูนพูน พูน โอ้ยออมกบระบาดในพี่น้องเลย
แต่ว่าเขาจะไปใส่น้ำไหลเนี่ยมันกลายเป็นต้มเป็นมันลวงน้ำมันแซ่บเนี่ยมันไม่อ้อมแล้วบาดเนี่ยใส่น้ำซิวจุจังหน่อย
นั่น แม่นแล้ว เออ
บาดเนี่ยก็เขาเบียร์เส้นนิดนึง
เออนิดนึง
แล้วบาดเนี่ยหัวขิงลงใส่น้ำจะ
เออโอ้ยแสบคักบาดนี่
อยากให้มันคือโอ้ยที่จริงปลาแดกเขาจะไปทิ่มใส่เมื่อโตเขาใจเอาตั้งแต่เนื้อมันเอากลางมันทิ่ม
เป็นยังไง เออ
ก่อนเขาจะปรุง
เออ
หูดพักนั่งตูนั่งเลิศโพนะ
พักอีตูพักอีเลิศ
สุภาพแน่การว่าการจานั่น แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยบัดเวลาเว่าแล้ว อีตูพะนะ ต้องนั่งตูนั่งเลิศมันจังส่วนรับประทาน
มาบอกคุณตูซะสันให้มันแล้วซะ
โอ้ยมันที่หนาเกินไปแต่นี่ก็พ่อแห้งแล้วล่ะนั่งตัวเขาตักใส่ถ้วยก็สดจิ้มคุยกิน
เออเอา เออเออ
พอกินอิ่มแล้วเฮ้ยมันบ่แม่นออมกบกลายเป็นออมดัง <laughs> หากแตกแล้ว
โอ้เว้าล่วงเว้าเลย จะว่าข่อยเสื้อจะสบฮะนี่
ข้อยก็บ่ได้บังคับ
มีอย่างสิโอ้ยคนไทยเว้าไทยบ่เป็นมีแม่นด้วย โอ้ตัวก็ตัวโพด
โอ้ยคนข่อยตัวเจ้าจังได๋เด้อคันถามว่ามันหูจักภาษาไทยเฮาน่ะ
เออ
เฮาว่าสิปาดดังไปอ้อมมันสิยืนให้ปาดบ่
เอา
คันมันจะมาเจ้าสิบ่มันงุ่มดังแล่นขวมทงบ่เลยเหรอ
เอาปตีเลยบ่ข่อยก็ลืมเนี่ยมือคันแต่เบิ่งจะว่าเบิ่งเดี๋ยวข่อยไปถามมันก็ได้ว่าไทยบ่เป็นอีหลีบ่
นี่ติ แล้ว
ไม่หยังหรอกคะนี่
โอ้ยเท่านี้มาเป็นตาสั่งเถอะ
เอา ไม่สั่งคุยกัน
ว่าจะไปกับพ่อล่อไปรถโอ้ยเท่ามั่งตั้งเอ้ย
ว่าจะไปถามตัว
เข้าไปคือเจ้าบ่มีแวดมีซ่องสิมีโอกาสได้คุยได้ถามบ่
เป็นจังได๋สัตว์
เคยเห็นบ่นินจา
นินจาแบบใด
ในหนังในโทรทัศน์มุดดินจวดนี้นั่น
โอ้เราเฮ็ดได้บ่
มือเศร้านี่
ปาดมุดดินแกนไปเลย
มุดน้ำนี่แล้ว มิดตีลีดบัดใจสิขาดจังพอขึ้นมาขาดใจลงอีก
คือว่าเรามุดดินแกนหนีได้สัตว์
มุดดินแกนนั่นพวกในหนังในนินจาในหนังในโทรทัศน์ปุ่นมุดดินหมอนี่มันสามารถที่มุดดินได้แต่หมักจกขุดดินสามเทียมมันยังบ่จำหมักจกอยู่
เรามาเอามาเว้าร่วมซะกันเว้ย
ร่วมแต่กันก็แยกเอาว่าเป็นว่าเป็นที่เป็นไปซ้อนหัวเขียงเงี้ยติดมากก็ติกินหัวเขียงเงี้ยติเจ้า
บ่ต้องเว้า เดี๋ยวเขาจะไปถามเมืองเว้าไทยบ่ได้อีหลีบ่ ไม่หยังอีก
เรื่องบอกอีก
ลืมหยังล่ะ
เคยเบิ่งบ่หนัง
หนังหยัง
หนังกำลังภายในไหมเคยเห็นบ่เอาเขาใส่ดาบฟันกันเสียงสั่งเสียงสั่งใส่วีซ่าตัวเบาไปเลย
แบบใด
ส่วนมากสิสู้กันตอนกลางคืนแต่งตัวสีดำพรางกายเพื่อเสียวตัวรอดไงโดดจากตึกนั่นโดดจากตึกนี่ออกไปว่ายังเขาจับตัวได้ไรตัวท่านก่อนเสียหายตัวข้วนกลุ่มนะ
ปาด เราเฮ็ดได้ซะบ่
มือเศร้าดิ
โอ้พอควนมือตึ๊บควนจางหายปั๊บเราก็หายโตเลย
หน้าดำปีปี ว่าแต่ได้จูดซ้ำ ตีนมันไปตำสะดุดล้มคุบมือมือกับตามันถือกันเบิงล่ะเข้าตาแสบแล้วแต่เวียมือเสร็จจะมาเฮียแตกเฮียแตก ไอ้หัว โอ้ยมันด่ามันด่าว่ามันมาจากงานบักบุญบอกไฟจะโทษโทษ ไอ้หัวผู้เดียวมาคักคนเอิญไปป่าท้องสากับพ่อลุงสิงมาหัวถอยมาหัว หัวแล้วหัว หัว
หัวโลด หัวซะ
เจ้าคือบ่หัวนำข่อย
ข่อยบ่เป็นพี่บ้าน้ำเจ้า ความมันเราว่าหายโตหายโต มันจะว่าล่มคูบมือ
เอาหายตัวมันในหนังพุ่น
คือมาเว้าข่อยฟังให้หยังสั่น
เอาหมอนี่มันสามารถสิหายตัวได้แต่ห่มบ่ห่มปิดหัวแต่มันใจสิขาดมันยังเอาหน้าป้อนออกมาอยู่
ก็จะบ่เว้าข่อยฟังที่ว่าเราหายตัวได้
ก็แยกกันตัวหากินได้
จะเว้าเด้อบัดนี้เด้อข่อยไปถามเด้อเบิ่งห้ามเว้า ว้ายไม่หยังอีก
ไอ มันบ่เคยเห็นแต่คนไออ่ะมันเป็นจังเป็นสิบ่ไอได้ติเดี๋ยวนี้ ขั้นข้อไอตัว ขั้นอยู่นี่ก็ยังสิไปถ่ายอยู่เมืองอุบลมันก็เหลือเกินแล้วเว้ยว่าจะมันอยู่ยากกินยากเว้ยนู่นเท่านี้เว้ย
ข่อยว่าแม่นเจ้าจาดข่อยนี่ล่ะ
จาดที่หยังได้หยังแนวแลกเปลี่ยนมีแต่ให้กับดา
ข่อยสิไปแบบใหม่ ตาข่อยสิแน่มึงเจ้าข่อยบ่ไว้ใจแต่ขาข่อยสิก้าวไป
เบิ่งรถเบิ่งหน้าข่อยมันบ่ลืบดอกโอ้ยก้าวไปบ่เบิ่งหน้าบ่เบิ่งหลังเหยียบตีนมันแล้วแม่ คันเหยียบตีนปั๊บปัญหาว่าหาเรื่องมันหยุมสามเที่ยจะได้เงามือเจ้าเคยเห็นบ่เด็กน้อยเล่นไก่ เล่นไก่น้อย เอาไก่น้อยไปตีกับไก่ใหญ่ ไก่มันย่านกันพ่อลมพ่อตายจับนี่ฮบเอาฮบเอาที่ขามันแถวนี้ซ้ำหมด ไก่แง่ก็สิตอดบ่ถึงจะลบหน้าลบหลังไก่น้อยอยู่ที่มันบ่ตั้งใจลบเนาะมันก็เย็บคิงทีล่ะสามมือแต่เรายืนจังใจจังสั่นจังแต่ ตากระตุ่มขี้มูกกระไหลว่ะเนี่ย เอาเงี้ยกินตอนเงี้ยก็บ่ถึก แต่ปานนั้นยังไปคุ้มมันหบกับอึงอีกเลยเลยล่ะบ้านี่
เบา นั่นลวงไป
อึงตัวนั้นก็เป็ดให้ไปไก่ตอดไปได้แท่นที่ตีโดดเข้าป่าแห่งปุ่งใส่เขา
โอ้ย
ปุ่งไปปุ่งมาเหมือนอย่างมันนี่มีทาแล้วขึ้นอึงเหมือนอย่างเลยแหงเขาแหงเขา
ข่อยมาหอดแล้ว บ่ต้องเว้า
หอดก็หอดฉันต้องก็บอกเรื่องกึ่งกับไอ้บ่ไอ้อึง
เพิ่นเผลอที่ล่ะ <laughs> อ้ายเจ้าเพิ่นเผลอเผยมาหอดแล้ว <laughs> อ้ายเจ้าเพิ่นเว้าข่อยฟังนึงหั่นว่าเจ้าไปอยู่ประเทศญี่ปุ่น เราบ่ได้เว้าไทยจักเทื่อเว้าแต่ภาษาญี่ปุ่นเอาไปเอามาลืมภาษาไทยเว้าไทยบ่เป็นเลยแม่นอยู่บ่
แม่นครับ
นี่น้องข่อยเสื้อเจ้าเนี่ยบาดนี่
คนจังข่อยมันตัวบ่เป็น
ข่อยสิได้จื้อไว้ว่าคนลักษณะนี้ตัวไผบ่เป็น ข่อยไปถามมากับตัวข่อยเองเลยนึงหั่น
<laughs>
อันไปอยู่พุ่นดนปานใด
4 ปีครึ่งครับ
บ่ได้ว่าไทยจักเทื่อเลยบ่
เว้าตั้งแต่ญี่ปุ่นเท่าเดี๋ยวนี้นะครับ
เป็นที่น่าเห็นใจไปอยู่พุ่น4 ปีบ่ได้เว้าไทยจักเทื่ออ้าวมันก็ลึงไปภาษาเอาเด็กน้อยๆลองเอามาเบิ่งเอาเด็กน้อยๆ
ก็ไปใส่
เอามากรุงเทพนี่แหละเด็กน้อยอีสานบ้านเฮาล่ะบ่ต้องเอาไปญี่ปุ่นหรอกเพื่อพิสูจน์กันง่ายๆภาษีว่า
ไปบุ โอ้ เอามากรุงเทพ
เราบ่ต้องเอามาโดน4 เดือนบ่ต้อง4 ปี
4 เดือน
เอากลับไปเอาเมืองอีสานบัดนี้บ่ไทยกรุงเทพแยะลืมภาษาอีสานเฮาเลย
โอ้ยเอามาแต่น้อยปานนั้นบ่ว่าแต่ลืมภาษาแล้วลืมหนทางเมื่อบ้านหมดแล้ว
นั่นแล้วอันจะสิลบไปอีกบ่นี่
มาเลยเลยครับ
มาเลย
ครับ
บ่ต้องเสียใจ
ฮะ
เราสิลึงขึ้นอยู่
ลึงขึ้นก็หูว่าลึงขึ้นเทียสิได้ภาษาไทยขึ้นมาใส่เมื่อทุกคำต้องใส่เวลาทบทวน4 ปีครึ่งคือเก่า
เจ้าก็เขาดูนี่ที่ไปได้ไปน้องกัน
เว้ย ข่อยก็บ่อยากเสียงมาได้แล้วอย่ามันพาจูดมือหน้าดำเว้ย
เอาล่วง
ถ้าพอ
ฮะ
ย้ำมานี่ผมสิเว้าหนึ่งให้ฟัง
เว้าโลด
อย่าไปซ่าเล่าอ่อนถ้าเว้าล่วงเว้าหลายนั่น
เว้าไรอีหลีเด้นี่
โอ้ยท่านี่ก็ว่าเว้าหลาย
โพด
ประหยัดที่สุดเลยตัวนี้
ประหยัดแห้ง
ตามธรรมดาข่อยบ่ใครปากบ่ใครเว้าแล้วบ่เสียไปเบิ่งที่ละย่ำข่อยนอนหลับ
น่า
อ้วน นอนหลับก็สิเว้ากับโพดได้คนแหม่
ตั้งยุงบ่เลิกอีหลีเด้เจ้านี่
เสริมเติมดีแต่แท้ตัวเพิ่นนั่น
เศร้ายุงเด้อ อยู่ซื่อๆข่อยสิคุยกันให้ไม่แล้วมันทั่ว ยุงบ่เลิกหลาย
อย่าไปซ่าเล่าพอ ผมสิเว้าให้ฟัง
เว้าโลด
มือผมกลับจากประเทศญี่ปุ่นน่ะเด้เป็นมือที่ผมดีใจที่สุดภายใน4 ปีที่ผ่านมา
เอาดีใจเห็นหยัง
เอาสิได้กลับบ้านได้พอ
บ้านอยู่ไส
บ้านดอนหันอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
บ้านดอนหันอำเภอบ้านฝาง
ครับไปจองตั๋วเครื่องบินตัว
เอาจองอยู่ไส
จองอยู่ประเทศญี่ปุ่นตัวเนาะ
บ่นึกว่ามันจองอยู่ดอนเมืองนี้
บ้าที่มาฮอดบ้านเจ้าของแล้วยังสิไปเริ่มต้นขี่มาแต่ญี่ปุ่นอยู่เถอะบ่
อ้าว นั่น
ว่าสิบ่เว้านำดอกขีนหูแลงแงงแลงแงงอยู่
แม่นนี่ลีล่ะเว้าเป็นตะเล่าเว้านำเลยเจ้าเว้าบ่คิดบ่อัน จองตั๋วอยู่ประเทศญี่ปุ่นฮอดขอนแก่นได้มือก็นั่งเครื่องบางไงมาพอ
มาเลย
ฮอดดอนเมืองกรุงเทพเปลี่ยนเครื่องหน่อยไปลงขอนแก่นเด้
เอาไปลงขอนแก่นบ่ซิบ่
ครับผม
คือบ่ลงบ้านดอนหันอำเภอบ้านฝางบ้านเจ้าของหัน
ไหวอำเภอบ้านฝางมันบ่มีสนามบินเด้พอ
เอาต้องลงสนามบินบ่แนวนี่
ไหวเครื่องบินเด้บ่มันโคมลมโคมไฟพอสิลงกลางทุ่งนาได้เด้เดี๋ยวนี้
บ่จักเว้ย
โว้ยบ่แม่
คมลงคมไฟก็ล่องมาที่แล้วขั้นข้างก่อไฟเหลือแต่กลางเราไม่ขั้นกอเขาจะลากลงหัน มาฮอดบ้านแทนที่เสียหน้าลูกน้าเมียมันท่อนกระดูกใส่ขวดโหลไปไว้วัดต้น
แม่น
ข่อยบ่ฮู้เว้ย
ลงสนามบินขอนแก่น
สนามบินเลย
เมียไปฮับที่พอหมองมันดีใจบาดเนี่ย
ดีใจ
แลนใส่เมียยังบอกภาษาญี่ปุ่นเลยครับ
จะมาจากไหนล่ะ
โอ้แม่อีปุย
แต่เมียเรียนไปฮับผัวก็ยังใส่ภาษาญี่ปุ่นเว้ย
เว้าตอบมาจากไหน
โอ้ย